สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มารวม4นอยในงวดของวันที่ 2 เดือน 8 นะคะ 2566 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากทุกท่านนะคะ ดูโฆษณานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องจะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางนะคะ ตัวเลขมาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับแนวทางเมื่อวานนะคะ พี่ๆให้เด่นที่ 9 กับ 3 นะคะ 9 ไม่มานะคะ พี่ๆเนาะก็กลับขออภัยด้วยนะคะ จับตัววิ่งรูดผิดนะคะ ให้เด่นที่ 9 กับ 3 3 มานะคะ เมื่อวานนี้เนาะท่านใดนำ3ไปรูดวิ่งนะคะน้องแอดยินดีด้วยนะคะ มาแค่เลขตารางนะคะ พี่ๆเนาะตารางน้องแอดนะคะ เข้า3คู่เลยนะคะ พี่ๆอย่าลืมจับคู่จับวินในตารางนะคะ ตารางเมื่อวานนี้เข้า3ตัวตรงนะคะ003แล้วก็79แล้วก็09นะคะพี่ๆเนาะเมื่อวานนี้นะคะ มารับชมแนวทางวันนี้ต่อนะคะ ย้ำว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ วันนี้ให้เด่นที่4กับ2นะคะสำหรับหวยฮานอยนะคะ เด่นที่4กับ2วิ่งรูดเม็ดเดียวที่4นะคะ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองพิจารณาดูนะคะ ในตารางมี9มี2มี4นะคะ แล้วก็มี0มี7นะคะ แล้วก็มี3นะคะ ในตารางเนาะจับคู่จับวินกันได้นะคะ เมื่อวานนี้ก็ตารางเฮงๆปังๆกันเลยนะคะ เด่นที่4กับ2ในตารางนะคะ จับคู่จับวินตัวเด่นตัวเน้นนะคะ42 43 48 40แล้วก็47นะคะ ในสูตร1เม็ดเดียว อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น41นะคะพี่ๆ4114นะคะ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกที่มารับชมแนวทางในวันนี้นะคะ โชคดีเฮงๆปังๆนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ลองเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นดูได้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ